อ่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยแล้วกันฟุตบอล บี จี ดอร์ทมุนด์ควันหลงอ่ะโปรแกรมที่มันออกมานะครับตอนแรกแข่งสองทุ่มเราเลื่อนไปสองทุ่มสิบห้าเนื่องจากดอร์ทมุนด์เนี่ยก็มีความอินดี้นะตอนแรกเขาบอกจะออกจากโรงแรมประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกา
อืม
สุดท้ายเนี่ยเลื่อนเป็น สิบแปดนาฬิกาบอกว่าอ่ะขอแค่ก่อนจะแข่งชั่วโมงเดียวพอแต่สุดท้ายอ่ะพักอยู่สุขุมวิทน้องเตย
อ้าว อืม โอ้โฮ
รถมันติด
รถติดอยู่แล้วพี่ปั๊บ
แล้วตอนนู้นน่ะฝนตกด้วยทำให้มาถึงสนามช้าเหมือนกันก็แฟนๆเองก็รอรับไปฝนตกไป
ค่ะ
น้ำท่วมแบบเหมือนกับว่าน้ำก็ท่วมแบบนิดนึงแล้วกันเพราะว่าน้ำขังแล้วกัน
ค่ะ
น้ำขังกันไปก็รอนักฟุตบอลสุดท้ายเนี่ยมาแข่ง บี จี อัดเลยนะครับสี่ศูนย์
อือฮึ
สี่ประตูจากเมลวินลอเรนเซนนาทีสิบสี่ธีรศิลป์แดงดานาทีสี่สิบสี่นะมุ้ยยังไม่หมดนะครับแล้วก็อีกสองประตูในช่วงครึ่งหลังเจริญศักดิ์วงษ์กรณ์นาทีหกสิบห้าแล้วก็แปดสิบแปดจบเกม
ค่ะ
บี จี สี่ ดอร์ทมุนด์ศูนย์นะครับน้องเตยมอง สกอร์ออกมาอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆ หลายคนเขาก็อาจจะคาดหวังว่าแบบเออทางดอร์ทมุนด์อาจจะมาแบบถล่ม
อืมอ่า ครับ
บี จี เหมือนกันแต่พอทาง
ครับ
บี จี อะค่ะพี่ปั๊บ
อืม
มา สี่ศูนย์ อย่างเงี้ยมันเกิดความผิดคาดเหมือนกัน
อืมอืม
แล้วก็มีหลายๆจังหวะที่แบบทาง บี จี เขาหลุดไปแล้วก็บุกไปทำประตูได้เรารู้สึกว่าเราว้าวกับฟอร์มของ
ครับ ครับ
บี จี มากเลย
ใช่ใช่คือถ้าเราไปดูรายละเอียดนะครับในการเล่นจริงๆเนี่ยเนี่ยลูกจังหวะเกมบุกของ
ค่ะ
บี จี ตั้งแต่ช่วงต้นเกม
อืม
มีโอกาสเยอะมากๆแล้วเนี่ยช็อตที่เป็นจังหวะ
นี่
หนึ่งศูนย์
ค่ะ
ของเรานะเจแย่งบอลเราให้ธีรศิลป์แล้วต่อไปที่เมลวิน
ค่ะ
กองหน้าตัวใหม่หลุดมาอะไรครับ ดึงจังหวะรอแต่งจนมีช่องแล้วยิงสวนเข้าไปเลยทางเมเยอร์ก็เป็น
อ่า
หนึ่งศูนย์ แล้วทำให้จากนั้นเนี่ยเกมมันง่ายขึ้นน้องเตยสกอร์มันก็ไหลๆไปเลยนะครับผมก็มองว่า
ใช่ค่ะ
บี จี เก็บตัวมาหนึ่งเดือน
อืม ค่ะ
เต็มๆดอร์ทมุนด์นี่เพิ่งเป็นเกมที่มาที่ไทยแล้วไม่ได้พักอ่ะเดินทางมาสิบกว่าชั่วโมงมาก็มาเปิดตัวเสื้อเดินสายกิจกรรมไปต่อยมวยเขาเอ่งก็คงไม่ได้จะมาเล่นฟุตบอลแบบ
ใช
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วคือมามาทัวร์มาพักผ่อนน่ะ
ใช่ค่ะ อืม
รองแชมป์ยุโรปโอ้โหถ้าไม่เตรียมตัวก็โดนโนเนมที่ว่าเขาว่ากันเนี่ยอัด สี่ศูนย์
ใช่
นะนี่ก็เป็นการบ้านของนูริซาฮินที่ต้องไปปรับต่อไปเดี๋ยวเจอกับทีมอย่างในญี่ปุ่นก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันต่อนะครับก็ได้ว่าบอกโชคดีของมาดริดนะ
ค่ะ อืม ช่วง ค่ะ
ที่ บี จี เนี่ยเล่นแค่ถ้วยเอเชียไม่เล่นถ้วย
โอ้โห
ยู ซี แอล ไม่งั้นเนี่ยผมว่ามาดริดก็มาดริดเถอะนะครับวินิซิอุสจูเนียร์
เออ อยากเจอเลย
นะครับโดนกองหลังรอเตะแน่นอนนะฮะแล้วธีรศิลป์ก็พร้อมโขกประตูแน่นอนเลยอันนี้พูดคำๆนะ
อ๋อ
นี่
ลูกหม่งนี่ต้องให้พี่มุ้ยจริงๆนะคะ
นี่ครีเอทีฟเป็นคนบอกให้ผมพูดนะครับไม่ไม่เกี่ยวผม
ครีเอทีฟออกกล้องไหมคะ
ไม่เกี่ยวกับผมนะครับพี่พี่โอ้โหคอมเมนต์ว่าไงครับมีไหม
คอมเมนต์ยังไม่มียังไม่มีค่ะ
ไม่มียังไม่มีนะ อ่าแฟนๆคิดยังไงครับกับสกอร์ที่ออกมา
ค่ะ
พูดคุยกันหน่อยแล้วก็สิ่งที่หลายๆคนบอก บี จี คือทีม no name นะครับอันนี้สื่อจากเยอรมันนะบิลก็พูดมาคิดเห็นยังไงนะครับผมกับเรื่องนี้
อ่า
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ